สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอมเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์การเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ แน่นอนว่าศึกชิงแชมป์เอเชียไทยเราก็เป็นเจ้าภาพเมื่อคืนมีการต้อนรับนักกีฬากันอย่างอบอุ่นเลยครับ คลิปนี้แอดมินมีโมเมนต์น่ารักของสาวไทยกับเพื่อนๆต่างชาติมาให้ได้รับชมกันครับ นี่แหละครับแนนกับเพื่อนร่วมทีมอดีตทีม JT ของเธอก็ได้มาเซลฟี่ได้เจอกันแล้ว น่ารักมากๆเลยครับ ก็จะมีแนนทัดดาว นิชิคาวะแล้วก็โมมิอินั่นเองครับ สาวๆ ก็ได้เจอกันแล้วก็มาเซลฟี่กัน หลังจากนั้นก็มีภาพโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น ก็ต้องขอบคุณภาพจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนครราชสีมาด้วยครับสำหรับโมเมนต์ของแนนทัดดาวนำทีม พาเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นโมมิอิหรือว่านิชิคาวะไปทานขนมครกครับ ดูสาวๆ ญี่ปุ่นชิมขนมครกแล้วก็น่าจะติดใจครับ เธอทำท่าเหมือนกับทึ่งๆ ในรสชาติของขนมครกเลย ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักครับที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆ ครับ วันนี้เรามาเชียร์สาวๆ ของเราไปด้วยกันครับ